เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน รุ่น ยี่สิบเก้า เนื้อทองแดงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ จังหวัดปราจีนบุรี ตอกโค้ดอรัศมี สภาพเดิมๆ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ท่านมีพระเวทวิทยาคม ที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเอีย สร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้น เป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเอีย ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผล และหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอีย ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงพ่อเอียปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป หลวงพ่อเอียได้รวบรวมมวลสารโบราณจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เครื่องใช้ในราชพิธีต่างๆ แผ่นยันแผ่นจาน โลหะธาตุที่เป็นมงคล แผ่นยันเกจิอาจารย์ทั่วประเทศ และมวลสารที่หลวงพ่อเอียปลุกเสกไว้ เหรียญเกจิอาจารย์ ทั่วประเทศ ถ้วยถาดทองเหลือง เงินพดด้วง เงินนโมโบราณ เงินเหรียญเก่าทองคำ ทองสำริด พระทองเหลือง พระพุทธรูปเก่า ทองคำเก่าสร้อยคอเข็มขัดแหวน กำไลเครื่องทอง และอีกมากมายไม่สามารถบรรยายได้หมด ที่ผู้มีจิตศรัทธานำมามอบให้ทางวัดหล่อสร้างเหรียญรูปเหมือน โดยทางวัดได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีด โดยนำไปให้หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นเหรียญรูปเหมือน หลวงพ่อเอีย เป็นศิษย์ยุคท้ายของหลวงปู่สุข วัดคลองมะขามเฒ่า พระทุกรุ่นทุกพิมพ์ที่หลวงพ่อเอีย สร้างล้วน มีประสบการณ์สูง เพราะท่านตั้งใจสร้าง และปลุกเสก ความต้องการพระเครื่องวัตถุมิลลิลิสคนของท่าน จึงมีมาก เหรียญรูปเหมือน ตอกโตอรัศมี ถือเป็นสุดยอด เหรียญวิเศษชนิดหนึ่ง ที่ผู้ทำจะต้องมีพลังสมาธิขั้นสูง จึงจะทำสำเร็จได้ เป็นยันที่มีพุทธคุณเด่นทางด้านเรียกทรัพย์ค้าขายเมตตามหานิยม อีกทั้งยังสามารถช่วยหนุนดวง พลิกฟื้นดวงชะตา ให้กลับร้าย กลายเป็นดี และขับไล่เสนียดจันไรต่างๆ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์สายปราจีนบุรีอธิษฐาน จิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดเหรียญแห่งโชคลาภ และนิรันตราย ที่พิเศษสุด คือ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสก กำกับคาถาเรียกทรัพย์เสริมทรัพย์เสริมบารมี โดดเด่นเรื่องเนตร อามหานิยม มหาเสน่ห์ บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ฉับราดนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตา สูงสุดประสบการณ์โชคลาภ ไม่เป็นรองใคร หลวงพ่อเอียได้ปลุกเสกให้พิเศษอีกรอบอย่างเข้มขลัง สุดยอดมวลสารพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังยิ่งใหญ่ เป็นมหาโภคทรัพย์ สวดทิพยมนต์เสกคาถา เร่งให้รวย เร่งให้มี เร่งให้เด่น เร่งให้ดังยาจกกลับกลายเป็นเศรษฐี คนมั่งมีกลับได้เป็นเจ้าสัวยกฐานะ ที่ตกต่ำให้กลับสูง ดีเด่นในเรื่องเจริญก้าวหน้า ในการงาน เรียกเงินไหลมาเทมาทั่วทั้งแปดทิศ ทำมาหากินอะไร ก็เจริญรุ่งเรือง ทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง มั่นคงเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ คาถาบูชา หลวงพ่อเอีย ตั้งนะ โมสามจบ วันทิ ตวาอาจริยัง ครูปาทัง หลวงพ่อเอีย อันตรายังสัพพะกัมมัง ประสิทธิ เม ขอพรอามประสงค์